ฮักดอยฮักดอยแม่ริมวันนี้มากางเต็นท์ฮักดอยแม่ริม วันนี้มากับสิงห์สมุทรสัตหีบนะครับ เด็กสัตหีบสีฟ้า ฮักดอยฮักดอยอยู่ แม่ริม อยู่หนองปลามัน เดี๋ยวนะ อยู่หนองปลามัน ตรงนู้นเห็นราชภัฏสลวงนะครับ ราชภัฏวิทยาเขตสลวง สลวงของ แม่ริม เกิดไปถึงแม่แตงละ ฮักดอย เอรู้ไหมที่นี่เขาคิดหัวเท่าไหร่
ร้อยบาทครับ
หัวละหนึ่งร้อย อ่าเรามากันหลายเต็นท์เรามากันหลายเต็นท์พอเรามาหลายเต็นท์ปุ๊บเขาจะมีเต็นท์ส่วนกลางให้พวกเราหนึ่งเต็นท์หนึ่งหนึ่งหลังอ่าไม่ใช่เต็นท์นะเป็นศาลาเลยหนึ่งหลัง อ่ายกตัวอย่างโน่นอีกโน่นอีกอ่ะมาดูนี่มาดูนี่ นี่ก็อีกหนึ่งหลังนู่นก็อีกหนึ่งหลังอ่าสามารถกางเต็นท์ในในในศาลาได้ด้วยนะ เดินไปดูโอ้ที่นี่ถนน ถนน มันเป็นคันที่อ่ะมันเป็นคอร์สหน่อยมัน อ่า ออกจะเป็นลูกรัง ไม่มีไม่มีถนนถนนคอนกรีตตลอดสายอ่าแล้วก็พอเข้ามา ใกล้ๆเนี่ยประมาณสักกิโลครึ่งจะเป็นถนน ลูกรังอ่า ตรงนี้เข้ามาตรงหนองปลามัน กลางหัวละหนึ่งร้อยห้องน้ำอยู่ไหน พาดูห้องน้ำหน่อยไหมเดี๋ยวผมไปสำรวจห้องน้ำให้ ก็พื้นที่กว้างขวางมาก อุ้ยเขามีเซเว่นน้อยด้วย <laughs> ครับ ก็เขามีของมาขายด้วย สารพัดเหมือนกันขนมนมเนย อ่าให้ดูซะหน่อย ที่สำคัญมี แปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ อ่ายากันยุงมะม่วง ก็เป็นพื้นที่กว้างมากนะเดี๋ยวผมไปสำรวจห้องน้ำก่อน ไปสำรวจห้องน้ำเลย ห้องน้ำก็เยอะอยู่นะ อันนี้คืออะไร อ๋ออาบน้ำไม่รู้มีน้ำอุ่นหรือเปล่า เอมีน้ำอุ่นไหม ไม่มีน้ำอุ่นเนาะ เดี๋ยวถ่ายว่าวันนี้เอมากับคนเก่าเนาะ
เอามาคนเก่าครับ
<laughs> ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวนะเราต้องหลบพอดีเขาเปิดเพลงเสียงดังเดี๋ยวเราหลบก่อน โอ้ย มีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วย มีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วย อากาศเริ่มเย็นละ ก็เป็นเนินเขาสูงๆนะ อ่าเราสามารถกางเต็นท์นอนในนี้ได้
เออ
ตอนวันนี้ลุงไม่มาเนาะ
กินส้มเปล่า
ไม่มา
ลูกยังไม่หยุดเลยพี่
ยังทำงานอยู่
ยังทำงานอยู่เลย
ส่งถ่ายรูปไปให้ดูทุกวัน
หิวแล้วครับครู <laughs>
หิวค่ะ
อะไรเอ่ยไก่
ไข่
เอาว่าอันนู้นไก่กินไข่มันก่อนไก่ยังไม่เสร็จ ก็ก็เรามีศาลา เออมีศาลามีไฟมีไฟฟ้าให้ใช้ โอเคนะหัวละหนึ่งร้อย โอ้โห
ของแท้
<laughs> ของแท้
อ่ะไอ้น้อง
เขาบอกว่าเนื้อส่วนนี้มันอร่อยกว่าขาอีก มันหวานมันจะหวานกว่าขา
เฮ้ยพี่คง
เนื้อซี่โครงใช่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ โอเค ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน ก็มีสวนดอกไม้เล็กๆน้อยๆให้ดูด้วย เมื่อ เมื่อปีที่แล้วผมมานอนใกล้ๆกันตรงเนี้ยมีสวนยางกลางดอยอีกอีกเจ้าหนึ่งอ่าใกล้ๆกันนี่นะ ตรงนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่แล้วเรานอนกันใต้ต้นไม้อ่าสวนยางกลางดอย ก็บรรยากาศก็ดีที่นี่ก็สวย เนี่ยบรรยากาศดีเหมือนกันที่นี่สุดยอดเลย ก็ถ้าจะจับจุดก็ ราชภัฏสลวงอ่าก่อนที่เราจะจับจุด ถ้าไม่แตงน่าจะไปทางขวามือ นู่นถนนเห็นถนนเห็นไฟระยิบระยับต้นไม้มันบัง โอเค เก็บบรรยากาศให้ดูเท่านี้ก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันเขาดูดิเขาแย่งกันแล้วน่ะ
แย่งแย่งกระดูก
สายๆของวันนี้ครับสายๆ เริ่มเก็บเต็นท์กันแล้ว วันนี้ไม่มีหมอกนะเออแต่แต่ภูเขามันเป็นสลับซับซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้นสวยนะตอนเช้าอะแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่า ภารกิจชงกาแฟ
ตมได้นะอ่ะ ตมเป็นอะไรที่ไม่อยากไป ไปตมไปดีบีดี
ที่นี่หัวละหนึ่งร้อย
ไปกรมพัฒน์
มีไฟฟ้าให้ใช้ห้องน้ำสะอาดไหม
สะอาดมาก
สะอาดมาก
โอเค
อืมห้องน้ำสะอาดค่ะ
แล้วก็
มี น้ำเต้าหู้ ฟรี
ฟรี
ขนมปัง
ขนมปังฟรี พอเราเจอของฟรีก็เลยจำเป็นต้องอุดหนุนก็ มาม่าเขาหน่อย
ซุ้มละสองร้อยเนี่ยซุ้มละสองร้อยมีไฟ
เอาเขาคิดค่าซุ้มด้วยนะซุ้มเนี่ยสองร้อยแล้วก็มีมีก๊อกมีก๊อกน้ำมีสายยางให้ใช้
เต็นท์แล้วเต็นท์ไม่เปียกซุ้มมาสองร้อย
อืมแต่ชอบซุ้มเนี่ย
ใหญ่ดีค่ะ ซุ้มใหญ่
แม่นซุ้มใหญ่มากวันนี้เชฟทำอะไร
ข้าวต้มมื้อเช้าครับ
โอ้โหนี่มันหมูชัดๆ
หมู
หมูต้มครับ
โคตร
ข้าว
เออหมูใส่ข้าว
ไม่ใช่ข้าวต้มหมูนะ
สองคนจะดึงจะไม่ออก
ก็ลานกางเต็นท์ที่นี่เหรอกว้างมาก มีหลายชั้นอ่ะพาเดินไปดูซะหน่อย
ข้าวต้มสบาย
ดูข้างล่างนี่ก็ลานกว้างเลยนะแต่ว่ารถจะมาได้ไหมมาได้นี่ มีทางรถมาได้อยู่ กว้าง ข้างบนก็เยอะเป็นพื้นที่ที่เยอะมากอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูทั่วๆหน่อย ก็ แนะนำสำหรับจุดกางเต็นท์ที่อยู่อำเภอแม่ริม ตรงนี้จะเป็นเขตติดต่อระหว่างแม่ริมกับ อ่าแม่แตงนะครับนี่ฮักดอยให้ดูหน่อย แล้วก็นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งคือก๊อกน้ำไปทั่วเลย อ๋อตรงเมื่อกี้เขาเอารถไปได้นี่ไงทางทางที่เขารถเข้าไป มีหลายชั้นเลยนะเป็นชั้นๆหลายชั้นเลยนะประมาณนี้ การเดินทางก็สะดวกนะครับสะดวก มีแค่ทางลูกรังก่อนจะถึงประมาณกิโลครึ่งแค่ลูกรังนะแต่ทางเรียบ แล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์ โซนนี้ หมายถึงว่าส่องสว่างระหว่างทางนะ โอเคแนะนำประมาณนี้ครับ ออยู่ใกล้กับวัดแม่แอนถ้าเกิดใครเข้ามาไม่ถูกให้ตั้ง จี พี เอส ว่าวัดแม่แอนนะครับแม่แอน แล้วก็รถสามารถจอดถึงที่ได้เลย ถ้ามันไม่เกะกะหรือว่าบังวิวนะเขาให้จอดด้วย อ่าของผมก็จอดข้างๆเต็นท์เลยแต่ถ้า จุดที่เราจอดบังวิวเขาจะขอย้ายให้ไปจอดข้างนอก โอเคครับเจอกันคลิปหน้า สำหรับลานกางเต็นท์ ในเชียงใหม่ วิวดีนะ วิวดีบรรยากาศดี ศาลาค่อนข้างใหญ่นะศาลาใหญ่มาก